โอ้โหพี่ครับพี่ครับ จัดชุดตกกุ้งแม่น้ำให้ผมหน่อย ขอแบบจ๊าบๆ สวยๆ ถือไปไหนแล้วไม่อายใครนะ มาแน่นอนครับ ร้านหทัยจัดให้อยู่แล้วครับ กับชุดเจ้า Bakaro นีออนครับ คัน UL ที่ขายดีที่สุดตลอดกาลครับ ดีไซน์สวยงานเทพนะครับ รีซีทแต่งแบบแนว JDM เลย ท้ายสั้นทรงเพชรนะครับ สวยมาก แล้วดูความพลิ้ว อยากให้ดูความพลิ้วนะครับ ตัวนี้คลิปอัดคลิป test ผมมีเพียบแล้วนะ ยังไงก็ใครอยากดูความเหนียวก็ย้อนไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวว่าตอนเนี้ยมันมีรอกนะครับ สี limited เป็นสีออโรราเป็นสีรุ้งเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเข้ากับคันเบ็ด คือเรียกว่าเกิดมาคู่กันเลยนะครับ เรียกได้ว่ามันเกิดมาคู่กันจริงๆครับ กับเจ้า Pioneer Sirius นะครับ สี Limited Edition นี่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ Limited นี่ครับ Limited Edition เบอร์ 800 ครับ สวยๆ สวยๆ ใครที่มองหาชุดตกกุ้งนะครับ ชุดตกกุ้ง ชุดตกหมึก ชุดตกอาจินะครับ หรือว่าจะตกกระสูบน้ำไหล หรือว่าจะเป็นพวกงานกระพงเก็บตกนะครับ ใช้กระดี่เล็กๆนะครับ ใช้กระดี่เล็กๆ จิ๋วๆนะครับ ตีปลายางกาแลนนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปตกปลาช่อนแบบว่าเกี่ยวเหยื่อยางไม่ต้องใส่ตะกั่วนะ ลูกค้านิยมเอาไปตีปลาช่อนกันเยอะมากครับ เห็นมันเล็กๆ อย่างนี้นี่โคตรมันโคตรมันนะครับ ตัวนี้ก็เอาไป test ปลาสวายมาให้ดูแล้วนะครับ ไซส์ 4 ไซส์ 5 โล เอาอยู่ บอกเลยว่าเอาอยู่ ฉะนั้นใครสนใจก็รีบจัดด่วนๆนะครับ ไอ้รอก limited เนี่ยมันผมได้มาแค่ 20 ตัวนะครับ ผมได้มาแค่ 20 ตัวเท่านั้น ฉะนั้นใครช้าคืออดหมดแน่นอนนะครับผม ครบชุดพร้อมส่งครับ แถมสายเอ็นให้นะครับ ครบชุดพร้อมส่งอยู่ที่ 1,590 บาทเท่านั้นครับ 1,590 นะครับ คันความยาว 6 ฟุต 2 ท่อนครับ รอก limited เบอร์ 800 สีออโรราสีเข้ากับคันเบ็ดเลยนะครับ ใครสนใจว่าเนื้อคู่นะครับ คู่แท้นะครับ รีบจัดด่วนๆ สวยๆ แบบนี้ครับ 1,590 เท่านั้นนะครับผม